สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมปี หกหก วันนี้จะวางแนวทางฮานอยนะครับให้ขอฮานอยเหมือนเดิมนะครับเนาะ นี่เช้าวัน <coughs> เช้าวันอังคารนะครับเนาะ หลังจากเมื่อวานศึกใหญ่ศึกเงินแสนผ่านไปหมาดๆนะครับ หลายคนก็โชคดี หลายคนก็ ไม่สมหวังครับเนาะบ่าวสารคามก็คนหนึ่งนะครับเนาะไม่สมหวัง โดนพี่ไทยเล่นเรา สี่สี่หก สี่สี่นะครับเนาะสี่เยอะมากเลย เบิ้ลอย่างเดียวนะครับเนาะและพังไม่เบิ้ลก็ลำบากนะครับเนาะ เจอนี่ดอกนี้เข้าไปก็หงายหลังนะครับเนาะหงายหลังเลย ส่วนต่อไปนะครับส่วนต่อไป หลบได้หลบไปนะครับเนาะ อย่าพลาดให้เราก็แล้วกัน รอลุ้นต่อไปนะครับเนาะงวดต่อไปนักสู้ บ่าวสารคามไม่ยอมนะครับเนาะเราเอาคืนให้ได้นะครับบ่าวสารคาม วันนี้มาลุ้นฮานอยกันต่อนะครับเนาะวันนี้ลุ้นฮานอยกันต่อ วันนี้ไม่ได้อัดไม่ได้อัดคลิปสดเหมือนเดิมนะครับเนาะก็คลิปพา ชมธรรมชาติสวยๆบ้านเรานะครับต้นไม้ใบหญ้าแม่น้ำลำธารเหมือนเดิม ธรรมชาติสวยๆนะครับต้องเจริญหูเจริญตา น้ำใสๆท้องฟ้าสีครามนะครับลมพัดเย็นๆสวยมากนะครับเนาะ จุดชมวิวนะครับเนาะที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับ สวยๆงามๆนะครับเนาะ มีเวลาอยากจะไปนั่ง อยากไปนั่งรถไฟนะครับเนาะไปเที่ยวเหลือเกิน แต่ไม่รู้เดือนไหนครับก็ต้องเช็คให้ดีนั่งรถไฟไปเที่ยวเขื่อนป่าสัก ชมวิวธรรมชาตินะครับเนาะ ลมพัดเย็นๆ จะหาเวลาไปสักทีครับเนาะ นั่งรถไฟไปไม่รู้ยังมีหรือเปล่านะครับเนาะ ต้องคอยเช็คดูนะครับ นี่ก็มาลุ้นฮานอยกันต่อนะครับสำหรับวันนี้วันอังคารวันที่สิบเจ็ดนะครับ ก่อนอื่นก็ดูผลเมื่อวานก่อนครับเนาะผลเมื่อวานฮานอยหลังจากจบศึกไทยไปแล้วเจอศึกนอยนะครับเนาะ ศึกนอย ก็ เมื่อวานรอบห้าโมงนะครับ ฮานอยพิเศษที่หลายคนเรียกกันนะครับเนาะ สองตัวล่างก็เก้าหนึ่ง สามตัวบนก็สามสามหนึ่งก็มาเบิ้ลอีกแล้วครับเนาะ เบิ้ลทั้งไทยทั้งนอยเลย ไทยแล้วก็สี่สี่หก นอยเขาก็สามสามหนึ่งประมาณนี้ครับเนาะ ไม่ว่าไทยว่านอยว่าลาวพอๆกันครับทุกวันนี้พอๆกันเลย เบิ้ลตะพึดตะพือนะครับเนาะ ล่างเก้าหนึ่งบนสามสามหนึ่ง สามสามเก้าหนึ่งเราไม่มีนะครับเนาะเก้าหนึ่งไม่มี ไม่มีเก้าสักตัวเลยนะครับเนาะ สามสามหนึ่งก็ได้ไปหนึ่งเด้งนะครับเนาะสามหนึ่งตัวตรงๆเลยไม่ต้องกลับเลย เด้งแรกนะครับเนาะปลอบใจสำหรับคน <coughs> สำหรับคนอกหักจากรัฐบาลไทยนะครับเนาะ แล้วก็มารอบหกโมงนะครับ สองตัวล่างก็สองเก้าอีกแล้วนะครับเนาะเก้าเราไม่มีสักตัวนะครับห่างไกลความเจริญเลยนะครับเนาะถ้ามีเก้า สองตัวล่างสองเก้า สามตัวบนก็ห้าสี่ศูนย์นะครับ <coughs> สองเก้าไม่มีนะครับมีแต่สองสี่เออมีแต่สองสามสองห้านะครับ ไม่มีครับเนาะ สี่ศูนย์ สี่ห้าสี่ศูนย์ของเราก็ไม่มีครับเนาะเสียดายมากเลย ห้าสี่ศูนย์น่าจะเป็นห้าสามศูนย์หรือห้าห้าศูนย์นะครับเนาะ เสียดายมาก ของเราข้ามไปนะครับเนาะ ออกตรงกลางฟันหลอพอดีเลยนะครับ สุดยอดมาก ของเรามีสองศูนย์สามศูนย์แล้วก็ห้าศูนย์นะครับของเขาออก สี่ศูนย์นะครับเนาะ ของเขาออก สี่ศูนย์ ของเราไม่มีนะครับเนาะถ้าออกสามศูนย์หรือห้าศูนย์ยังได้นะครับเนาะเป็นตัวเน้นเลย ออกฟันหลอตรงกลางนะครับเลยนะครับเนาะ แน่นอนมากเลย ห้าสี่ศูนย์มันจะเป็นห้าสามศูนย์ให้ซะหน่อย ก็มาที่รอบทุ่มหนึ่งนะครับ รอบ วี ไอ พี ที่หลายคนเรียกกันนะครับเนาะ สองตัวล่างก็ศูนย์หนึ่ง สามตัวบนก็ ศูนย์แปดศูนย์ทีนี้ก็หามแทนนะครับทีนี้ ไม่เบิ้ลก็หามอยู่ประมาณนี้นะครับเนาะ ศูนย์หนึ่งล่างบนก็ศูนย์แปดศูนย์นะครับ ศูนย์หนึ่งเราก็ได้หนึ่งศูนย์นะครับเนาะเป็นตัวกลับไป ส่วนศูนย์แปดศูนย์ไม่มีนะครับแปดเราไม่มีสักตัวนะครับแปดกับเก้า ไม่มีเลย ก็ได้ไปสองเด้งนะครับเนาะปลอบใจขึ้นมารัฐบาลไทย แต่ได้มาก็ได้ไม่หมดนะครับ เพราะหนักรัฐบาลเหลือเกิน <laughs> คงต้องเปลี่ยนใจมาหนักฮานอยแทนแล้วมั้ง <laughs> ก็ ว่ากันไปนะครับเนาะ วันนี้วันที่สิบเจ็ดนะครับใครสะดวกจดก็จดไว้นะครับเนาะใครสะดวกจด ใครสะดวกแคปก็รอแคปเหมือนเดิมนะครับ สำหรับคอฮานอยนะครับเนาะ ส่วนรัฐบาลไทยก็รอไปก่อนนะครับทำใจนิดนึงนะครับเนาะขอรัฐบาลไทยเกินความคาดหมายเกินไป เที่ยวนี้ ว่ากันใหม่นะครับเนาะวันนี้จัดฮานอยไปก่อนนะครับสะดวกจดจดไว้นะครับเนาะถ้าใครจดไม่ทันนะครับผมขึ้นโพยให้ถ่ายคลิปก็กดหยุดคลิปจดได้เลยนะครับสำหรับคอฮานอย กดหยุดคลิปจดได้เลยนะครับเนาะเทคนิคนะครับบางคนบอกพูดไวจดไม่ทันแอดนู่น ประมาณนี้นะครับเนาะ ก็วันนี้เด่นสองเด่นศูนย์จับคู่นะครับศูนย์ห้าศูนย์หก ศูนย์เจ็ดสองศูนย์ สองหกสองเจ็ด เจ็ดห้า เจ็ดหก นะครับ ก็ทวนอีกครั้งนะครับ วันนี้เด่นสองเด่นศูนย์จับคู่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด สองศูนย์ สองหก สองเจ็ด เจ็ดห้า เจ็ดหก แปดคู่นะครับเนาะก็ให้เน้นไปเลยนะครับคือสองเจ็ด สองศูนย์ ศูนย์เจ็ด นะครับเนาะ สองเจ็ด สองศูนย์ ศูนย์เจ็ด นะครับ เป็นตัวเน้นนะครับเนาะ ส่วนชุดสามตัวนะครับ ก็มีหกสองเจ็ด หกสองศูนย์ หกศูนย์เจ็ด หกเจ็ดห้านะครับ ทวนอีกครั้งนะครับชุดสามตัว หกสองเจ็ด หกสองศูนย์ หกศูนย์เจ็ด หกเจ็ดห้านะครับสี่ชุด ก็ให้เน้นไปที่หกสองเจ็ด หกสองศูนย์ หกศูนย์เจ็ดนะครับตามลำดับนะครับเนาะ สี่ชุด ก็ครบถ้วนนะครับสำหรับแนวทางฮานอยวันนี้นะครับเนาะ ใครชอบก็จัดได้เลยนะครับเนาะ ส่วนใครไม่ชอบแนวทางของผมชอบแนวทางเซียนทวีก็เบอร์ที่ขึ้นที่พูดให้ทุกคลิปทุกคลิปนะครับเนาะถ้าจดไว้ก็ไลน์ไปขอได้เลยนะครับ ของเซียนทวีนะครับเนาะ มีแนวทางให้ดีๆแม่นๆให้ทุกวันนะครับสำหรับเซียนทวี ไลน์ไปขอส่วนตัวได้เลยนะครับเนาะ ก็ วันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับเนาะ ใครกดน้อยก็ตัวเน้นนะครับที่ผมเน้นให้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ก็สวัสดีครับ